สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้พบกับคนส่องไพร นะครับ ผมพีรชัยวงศ์เลิศมาพบกับทุกท่านเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเรื่องการปลูกกล้วย นะครับ ซึ่งผมใช้ นะครับดินที่เกิดจากการเผา ใบไม้ใบหญ้าแล้วก็เศษถ่าน นะครับ ที่อยู่ตาม บ้านเนี่ยนะครับเนี่ย มีใบไม้ที่เผา นะครับที่ ไหม้ นะครับ เกิดการเผาไหม้นะครับ แล้วก็ยังเหลือนะครับเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถ่าน นะครับ ก้อนถ่านที่เกิดจากการเผาไม้เนี่ยนะครับพวกนี้จะนำไปรองก้นหลุมของกล้วย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแร่ธาตุเป็นอาหารชั้นดีของกล้วยที่กำลังจะเริ่มใหม่ ที่กำลังจะปลูก ซึ่งไม่ใช่เพราะกล้วยนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดนะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นปุ๋ยชั้นดี เป็นอาหารอย่างดี นะครับสำหรับที่เราจะเริ่มปลูกใหม่ๆ ก็จะนำอาดินที่ได้นะครับเอามาใส่ก้นหลุมครับ ครับเห็นถือว่าใส่แล้วนะครับ เห็นก็คือกล้วยไข่นะครับ พันธุ์กำแพงเพชรนะครับ ผมก็จะตัดบริเวณฐานนะครับ โคนนะครับของต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ตัดแต่งรากนะครับ อันนี้ขุดมาได้2 วัน นะครับ2 วัน ไม่ได้ลงปลูกเพราะฝนตกนะครับ ก็พยายามเอารากออกนะครับตัดรากออก เพราะถ้ามีรากเก่าอยู่เนี่ยนะครับ ยังไงรากเก่าก็ไม่เดิน เมื่อไม่เดินแล้วก็จะทำให้เน่านะครับ ใส่เท้าย่ำนะครับ จริงๆแล้วกล้วยก็ไม่ต้องการ หลุมที่ลึก เท่าใดนะครับ ก็ประมาณ นะครับจากนั้นแล้วก็เอาดิน นะครับ ถมโคน หลายคน มักพูดว่าการปลูกกล้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่ยาก มันไม่ใช่เรื่องยากปลูกยังไงก็ได้กิน นะครับแต่ท่านผู้ชมครับ การปลูกกล้วยแม้นจะไม่ยาก แต่เราก็ควรจะเรียนรู้เทคนิควิธีการ เพราะว่าการปลูกเนี่ยกล้วยเนี่ยนะครับอายุเนี่ย จะเกือบปีเลยนะครับ นะกว่าจะได้กินแต่ละต้น เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราเตรียมตัวไม่ดีเตรียมให้ปุ๋ยไม่ดี ให้อาหารเขาไม่ดีนะครับ เราก็จะเสียเวลาทิ้งเปล่า หลายคนปลูกกล้วยแล้วไม่ออกเครือ นะครับ ไม่ออกผลผลิตให้เลยก็มี นั่นก็คือว่าการดูแลระบบราก นะครับ เราดูแลจัดการไม่ดี นะครับ แม้แต่เรื่องของ ลำต้นนะครับใบ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า นี่ผมขุดมา2 วันและ3 วันวันนี้นะครับ ใบก็ยังเขียวสดนะครับ แต่ผมก็ต้องเอาออกบ้างนะครับใบ ก็ถือว่าเป็นการช่วย ให้ ลำต้นอุ้มน้ำไว้นะครับ ไม่เสียน้ำเกินไปเพราะใบเนี่ยนะครับจะมีส่วนในการ คายน้ำนี้ตัดนิดนึง นะครับ อยู่ขนาดนี้ครับ ใบก็ให้ อยู่เป็นปุ๋ย ก็รอติดตามต่อไปนะครับผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณมกราคมนะครับเพราะต้นนี้ผมก็ เรียกว่าตัด โตขึ้นมาประมาณตรงนี้5 เดือนนะครับตัดเดือนละครั้งเดือนละครั้ง นะครับปลูกก็คิดว่าอยู่ที่ประมาณไม่เกินมกราคมครับได้รับประทานติดตามต่อนะครับ ลืมบอกไปวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2568 ครับ 24 กันยายน 2568 กับกล้วยนะครับ3ต้น กล้วยไข่นะครับพันธุ์กำแพงเพชร3ต้นที่ปลูกในวันนี้ นะครับรอติดตามผลนะครับช่วงเดือนมกราคมครับ